การมีชีวิตอยู่อย่างยากจนแต่มีคุณค่า ดีกว่ารวยล้นฟ้าแต่ขาดคุณค่าความเป็นคน วันนี้นะครับก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเดินป่าอีกครั้งแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับจะพาไป หาของป่ากันนะครับ ไปเก็บดอกกระเจียว นะครับ ที่ป่าเต็งรังนะครับ หรือว่าต้นรังก็จะมีทั่วนะครับ ก็เป็นบริเวณนะครับป่าเพก นะครับ สถานที่เกิดของดอกกระเจียวก็จะเกิดที่ โขดหินต้นเพกนะครับ หรือว่าป่าเต็งรัง หรือว่าป่าโคกนะครับ ที่มีหินขึ้นนะครับ สำหรับดอกกระเจียวนะครับ ก็จะเกิดประมาณเดือน 5 เดือน 6 ประมาณเดือนมีนา นะครับ เมษายนนะครับ จนถึงพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีลักษณะของดอกก็จะมีดอกสีขาวก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นดอกสีชมพูออกแดงๆนะครับ หรือว่ากระเจียวแดงนะครับผม ก็สำหรับเนื้อที่ก็จะมีนะครับกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ บางแห่งก็จะมีเนื้อที่เยอะนะครับสำหรับดอกกระเจียวก็จะมีมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาไปเก็บ นะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับผม ก็เก็บเอาพอได้กินก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ก็บางทีก็มองไม่เห็นนะครับสำหรับดอกกระเจียวนะครับ วันนี้ก็เก็บเพลินๆนะครับ ตามสบายๆสไตล์อีสานบ้านเรานะครับผม ก็พาชมนกนะครับ ชมป่าเพลินๆนะครับ ชมก้อนหิน นะครับ ชมป่าเต็งรังไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับก็จะมีเห็ดขอนเห็ดบดนะครับเกิดด้วยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่เห็นนะครับ ก็เลยหาดอกกระเจียวไปก่อนนะครับ ก็จะมีมากนะครับ กำลังเก็บเพลินๆนะครับสำหรับดอกกระเจียวนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องนะครับไปเก็บนะครับ สำหรับดอกกระเจียวก็ยังเป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับทำ ก็จะเป็นผักนะครับใช้ต้มนะครับจิ้มแจ่วนะครับหรือว่าจิ้มป่นนะครับ แล้วก็ยังนำยอดของต้นดอกกระเจียวไปแกง ได้นะครับแกงเหมือนเราแกงหน่อไม้นะครับ สำหรับดอกกระเจียวนะครับ ก็จะแกงป่านะครับใส่ หวายเอยนะครับ ใส่ ต่างๆนะครับ ใส่เห็ดก็ได้นะครับ หรือว่าแกงใส่หน่อไม้ก็ยังดีนะครับ ผสมกันไปแกงใส่กระรอกกระบุกนะครับ ผมสำหรับดอกกระเจียวนะครับ ก็จะชมป่าเพ็กไปด้วยนะครับ ก็จะเกิดขึ้นที่บริเวณป่าเพ็กนะครับ ก็จะมีเป็นหินลูกรังก็มีนะครับ ก็เป็นหินภูเขานะครับ ตามบนหญ้าเพ็กนะครับ ก็จะมีดอกกระเจียวนะครับ สำหรับวิถีชาวอีสานนะก็หากินกันไปนะครับ ตามวิถีบ้านนอกบ้านนานะครับ ก็บางแห่งก็ไปแหย่ไข่มดแดงนะครับ เก็บของป่าหาสัตว์ป่าต่างๆนะครับ ผมก็ทำมาหากินกันไปนะครับ เพื่อเลี้ยงครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นการนะครับเป็นการผ่อนคลายนะครับ สบายอารมณ์สไตล์คนบ้านนอกนะครับ ชมป่าชมป่าไม้ภูเขาไป ก็เป็นการคลายเครียดได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังมานะครับกินข้าวป่านะครับ ผมก็จะมีอาหารมาสู่กันกินครับสำหรับคนที่เดินทางมาเยอะๆนะครับ ประมาณ 3-4-5 คนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมาแค่คนเดียวนะครับ ก็ไม่มีใครถือกล้องถ่ายรูปให้นะครับ ก็ต้องถ่ายเองนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นหน้าของผมนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับก็จะมีของกินมากมายนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับก็จะมีกบมีเขียดมีปลานะครับ เวลาฝนตกก็จะพากันไปส่องกบส่องปลานะครับหาเขียดนะครับ หรือว่าหาสิ่งต่างๆนะครับที่เป็นผักผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผักก็จะมีเกิดขึ้นตามทั่วไปนะครับ ก็หากินกันไปนะเพื่อเลี้ยงชีวิตของคนเรานะครับ ผมก็จะเป็นวิถีที่อยู่เรียบง่ายนะครับ ตามสไตล์นะครับคนอีสานบ้านเรานะครับ ผมก็ได้พอเยอะนะพอประมาณนะครับสำหรับดอกกระเจียวนะครับ ผมก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเป็นการนะครับก็เดินเก็บไปนะครับสำหรับดอกกระเจียวนะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับตามภาษานะครับคนบ้านนอกนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง หรือว่าติดตามกันต่อไปนะครับผมจะมีคลิปอะไรดีๆนั้นนะครับกับการทำมาหากินหรือว่าอื่นๆ ก็จะนำมาเสนอแก่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ผมขอให้มีความสุขอายุวันนังสุขังพลังนะครับ อุปัตวันตรายทั้งปวง จงพ้นพิบัติไปด้วยอานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยเถิดนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผม